อัปเดตเงื่อนไขการเข้ายุโรปรายประเทศวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสี่ วันนี้เยอะนะครับ ก็คงไม่เกินอะไรมากนะ เริ่มต้นเลย ก็ไล่ตัวอักษรตั้งแต่ A ถึง Z น่ะ ของเราเป็นประเทศไหนก็ข้ามไปแล้วกัน คือตอนนี้มันจะเป็นช่วง คาบเกี่ยวว่าหลายประเทศเริ่มเปิด แล้วก็แต่ว่ายังหลายประเทศก็ยังมีข้อแม้เกี่ยวเรื่องของโควิดอยู่ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยยุโรปนะรวมถึง ยู เค ด้วยเนี่ยเขาก็จะพยายามไม่จิตตก เพราะว่าฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วไง ฉีดแล้วก็คือฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ว่าเออฉีดแล้วยังติดได้อยู่นะ ต้องมีกลัวกลายพันธุ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือพยายามเปิด เพราะว่ายุโรปนี้เขาเดินทางไปมาหาสู่กันเยอะ ฉะนั้นถ้าไม่เปิดก็เตรียมเศรษฐกิจย่ำแย่ ฉะนั้นเขาก็จะพยายามเปิดมากขึ้นนะครับ ก็เป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับคนที่คิดจะไป ก็จาก A ถึง Z เริ่มต้นจากแอลเบเนียนะครับ เอ่อ แอลเบเนียเคยพูดข่าวไปแล้วว่าก็ให้ฟรีวีซ่ากับคนไทยอยู่ได้ถึง เก้าสิบ วัน จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งพวกเราก็หวังว่าจบจากเชงเก้น เก้าสิบ แล้วเราอาจจะไปแอลเบเนียก็ได้ แอลเบเนียนี่ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมีจากข่าวนี้นะ ต้องมีผลตรวจ พี ซี อาร์ test ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าสำหรับเนี่ยเขาบอกว่า all foreign national เลย อ้าว ของเดิมไม่ต้องแท้ๆตอนนี้ต้องมีใบตรวจโควิดซะแล้ว ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมที่ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ออสเตรียนะครับ คืออันนี้อาจจะไม่ได้พูดหมดนะ เอาเฉพาะบางประเทศที่น่าจะรู้จักกัน หน้านี้เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้นะครับ ออสเตรียเนี่ยตอนนี้เข้าได้เฉพาะยุโรป คือยุโรปนี่หมายถึงว่า คนมาจากยุโรปอ่ะ ใครก็ตามเนี่ย เขาบอกว่า travelers ไง คือใครก็ได้อ่ะ ที่มาจากประเทศในยุโรปอ่ะ ที่เขามีรายชื่ออยู่ข้างๆเนี่ยนะ ฉะนั้นเราเป็นคนไทยแต่เราเข้าออสเตรียโดยตรงไม่ได้ เราก็เข้าจากทางยุโรปข้างเคียงได้ไง เขาบอกว่านักเดินทางจากประเทศที่มีอัตราโควิดต่ำวงเล็บยุโรปด้วยกันเหมือนฉันอะไรอย่างเงี้ย เข้าได้โดยที่มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือฉีดวัคซีนครบหรือตรวจโควิดหรือฟื้นฟูจากโควิดเนี่ยประเทศพวกเนี้ยยุโรปทั้งนั้นเลยเนี่ยประเทศข้างเคียงกันอย่างอะไรอ่ะ เยอรมนีอ่าสวิตเซอร์แลนด์อ่าแล้วก็อิตาลี อ่าได้ประเทศที่ติดติดกันทั้งหมดสโล วาเกียเออมี แล้วก็ฮังการีมีไหม ฮังการีมีอ่าแต่ว่าถ้ามาจาก third country ต้องมีเหตุผลเท่านั้นซึ่งซึ่งคิดว่าเยี่ยมเยียนน่าจะได้แต่ต้องคุยกับสถานทูตโดยตรงนะครับ ฉะนั้นคนท่องเที่ยวก็ต้องเข้าจากประเทศข้างเคียงเท่านั้น ต่อมาก็คือเบลเยียมนะครับเบลเยียมใช้ระบบการแบ่งสี ซึ่งจากหน้านี้คือประเทศไทยก็จะอยู่ในสีส้ม สีส้มซึ่งก็ยังอยู่ในรายชื่อที่ยังเข้าได้อยู่นะเพราะเขาจะใช้ระบบเดียวกับ อี ยู แต่ไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหมข้อมูลหายากเหลือเกิน ก็ทุกคนที่เข้าสู่เบลเยียม คือสีส้มนี่มันน่าจะเป็นว่าเฝ้าระวังเฉยๆอะที่ห้ามเข้าก็น่าจะเป็นสีแดงมากกว่า อ่า ก็ต้องกรอกฟอร์ม passenger locator แล้วก็ต้องมีผลตรวจโควิดไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนออกเดินทาง คือก่อนเครื่องบินออกจากประเทศไทย ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมที่ลิงก์นี้นะครับ ต่อมาก็โครเอเชีย อันนี้วันก่อนได้พูดข่าวไปว่าคนไทยเดินทางจากไทยก็เข้าได้ หรือว่าคนไทยอยู่ยุโรปหรือว่าไปแวะประเทศยุโรปอื่นก่อนก็สามารถเข้าโครเอเชียได้ อ่า อันนี้เว็บของทางการโครเอเชีย เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ก็คือแบ่งเป็นว่าถ้าเราเดินทางมาจากยุโรป ถ้าเป็นประเทศยุโรปที่เป็นสีเขียว ซึ่งต้องเช็คอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ยังมีไม่มาก ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย เขาบอกว่าเนี่ย passengers traveling to Croatia จากประเทศเหล่านี้ ก็คือหมายถึงใครก็ได้ไง ที่มาจากประเทศเหล่านี้เพื่อเข้าสู่โครเอเชีย ซึ่งเป็นประเทศสีเขียว Green List ตรงนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลย ตรวจก็ไม่ต้องตรวจ ฉีดวัคซีนก็ไม่ต้อง ก็แนะนำว่าถ้าใครไปก็คงต้องเช็คอีกทีหนึ่ง มันมีลิงก์อยู่ตรงเนี้ย ลิงก์แผนที่นี่ใช่ไหมว่าประเทศไหนสีเขียว วันก่อนยังมีเขียวแค่ไม่กี่ประเทศตอนนี้เขียวเกือบหมดเลย แสดงว่าไม่ต้องแล้วใช่ไหมนี่ <laughs> เป็นข่าวดี ก็คือคนอื่นที่มาจากยุโรป ถ้าเกิดไม่ได้มาจากสีเขียว มาจากสีอื่น สีส้ม สีแดง ก็จะต้องเนี่ยตรวจโควิด เอาขอย่อๆแล้วกัน หรือ เอ่อ ได้รับวัคซีนครบโดส หรือฟื้นตัวจากโควิด เอาแบบสั้นๆ แล้วก็เมื่อกี้คือคนที่มาจากยุโรป หรือไปแวะยุโรปก่อนแล้วค่อยเข้า อ่า อันนี้คือจากประเทศที่สาม ซึ่งก็คือรวมถึงไทยด้วยใช่ไหม เราก็ข้ามไปที่ข้อแปดเลย เขาก็แปลกๆนิดนึงว่าให้เข้าเฉพาะเหตุจำเป็นแต่วงเล็บใครที่เนี่ยมาด้วย tourist reason ก็จะเข้าได้ไง เหตุจำเป็นของเขา <laughs> ก็ tourist ก็ได้ด้วย แต่ว่าจะต้องมีหลักฐานการจ่ายค่าที่พักไปแล้ว จะเป็นโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์หรืออื่นๆ แล้วก็มีเพิ่มเติมอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือตรวจโควิด หรือฉีดวัคซีนครบ หรือฟื้นตัวจากโควิด เช็กรีพับลิก อันนี้ขอสั้นๆ ก็คือคนไทยยังได้รับการยกเว้นอยู่ แล้วก็มีผลตรวจโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าเช็กรีพับลิกนะครับ หรือถ้าเกิดมาจากประเทศในยุโรปด้วยกันที่ไม่ใช่สีเขียวก็คือต้องมีผลตรวจโควิดเช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่ต้องกักตัว แล้วก็เดนมาร์ก เดนมาร์กตอนนี้เคยพูดข่าวไปว่าใจดีมาก ไม่ต้องมี worthy purpose แล้วในการเข้าสู่เดนมาร์ก เพราะว่าเขาฉีดวัคซีนกันไปเยอะ ฉะนั้นคนไทยก็อยู่ในสีเหลืองครับ อันนี้เว็บของทางการเดนมาร์ก รายชื่อของประเทศสีเหลืองคือไม่มีเขียวนะตอนนี้ สำหรับเดนมาร์กก็จะมีเนี่ยรายชื่อประเทศนอกยุโรปก็จะมีไทยแลนด์อยู่ตรงนี้ด้วย อ่า แล้วสำหรับสีเหลืองนี่ต้องทำอะไร เขามีตารางอยู่ข้างล่าง ดูสีน้ำเงิน ดูสีน้ำเงิน หมายถึงว่าพื้นที่สีน้ำเงินนี้ก็คือเป็นประเทศนอกยุโรปนะครับ ข้างบนประเทศยุโรปด้วยกันเขายกเว้นมากกว่า ที่บอกว่าไม่ต้องตรวจก่อนขึ้นเครื่องบินเนี่ย น่าจะหมายถึงเฉพาะคนเดนมาร์ก เพราะว่าเขามีข้างล่างสุดบอกว่า foreigner ชาวต่างชาติเนี่ยจะต้องมีการตรวจก่อนที่จะเข้าเดนมาร์ก คนต่างชาติตรวจ แต่ว่าไอ้ข้างบนบรรทัดแรกเนี่ยก็คือคนเดนมาร์กเองไม่ได้ให้ตรวจ แต่คนต่างชาติต้องตรวจนะครับ เอาเป็นว่าเราตรวจก่อนไป แล้วก็ตรวจตอนเข้า แต่ไม่ต้องกักตัวสำหรับเดนมาร์ก แล้วก็ไม่ต้องมี worthy purpose ไม่ต้องมีเหตุผลจำเป็นไปท่องเที่ยวก็ได้ ฟินแลนด์ ฟินแลนด์บอกได้เลยว่าช่วงนี้เขี้ยว แล้วก็ยังปิดอยู่ อยู่ดีๆก็ปิดกั้นคนไทย ฉะนั้นเราต้องรอดูประกาศเขาไปเรื่อยๆ ก็คือเนี่ย border restriction ของฟินแลนด์ก็คือการปิดกั้นพรมแดนขยายไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนา แล้วหลังจากนั้นเป็นไงไม่รู้ อยู่ดีๆก็ปิด อันนี้เว็บของทางการฟินแลนด์นะครับ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจหรอก มันมีตรงนี้อยู่ คือเขาไม่ให้เราเพราะว่าเราโควิดพุ่งไง เขาบอกว่าเนี่ยประเทศพวกเนี้ยยังเข้าได้เพราะว่ายังมีเคสโควิดน้อยกว่า ยี่สิบห้า คนต่อประชากร หนึ่งแสน สามารถเข้าฟินแลนด์ได้ด้วยเหตุผลของการท่องเที่ยว ซึ่งเราเคยได้ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ ไม่มีชื่อไทยแลนด์อยู่ในนี้เลย ฉะนั้นเราคงต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดในประเทศ ก็ถ้าโควิดลดลงต่ำกว่า ยี่สิบห้า ต่อประชากร หนึ่งแสน เมื่อไหร่ก็คงจะได้ ก็คิดง่ายๆ ต่อประชากร หนึ่งแสน ก็คือคูณ เจ็ดร้อย ไป คือเหมือน เจ็ดสิบ ล้านคนอะประชากรหารกับ หนึ่งแสน ก็ได้ เจ็ดร้อย แล้วก็คูณ ยี่สิบห้า ก็คือเราจะติดเชื้อ ซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้บอกว่ากี่สัปดาห์นะ แต่ว่าตามเกณฑ์ของ อี ยู คือไม่เกิน สิบสี่ วันที่ผ่านมา ฉะนั้นช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา ไทยแลนด์จะติดเชื้อได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน ก็คือได้แค่วันละพันกว่า พันกว่านะครับ ถ้าเหลือพันกว่าเมื่อไหร่ก็อาจจะได้ อาจจะกลับมาให้เราอีกครั้งหนึ่ง ฝรั่งเศสเคยพูดข่าวไปแล้วว่ามีการแบ่งสี แล้วก็จัดให้ไทยแลนด์อยู่สีส้ม ซึ่งอนุญาตให้เข้าได้ แต่ว่าต้องฉีดวัคซีนครบก่อน แล้วก็ต้องตรวจโควิดตอนเข้าด้วย แต่ทีนี้มันก็มีเขายกเว้นนิดนึง ถ้าเกิดว่าเรามาจากทางพรมแดน ว่าเขาจัดประเทศใน อี ยู ด้วยกันเป็นสีเขียวหมดเลย ฉะนั้นถ้าเรามาจากไอ้ที่อยู่ข้างเคียงอ่ะ อย่างเช่นเยอรมนีหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าได้โดยที่ยังคงต้องมีการตรวจโควิด เพราะว่าเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนไง ถ้าเกิดคนที่ฉีดวัคซีนด้วยเข้าทางพรมแดนด้วยก็ไม่ต้องตรวจนะครับ ฉะนั้นเอาเป็นว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้ฉีด หรือฉีดไม่ครบ ถึงฉีดซีโนเขาก็ไม่ให้ ฉะนั้นก็เข้าทางประเทศข้างเคียง แล้วก็มีใบตรวจโควิด ก็น่าจะเข้าได้ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ยุโรปอยู่แล้วก็เข้าฝรั่งเศสได้แน่นอน อันนี้ของทางการฝรั่งเศส ถ้าคุณเป็น Green List ซึ่งมีนอกยุโรปคือพวกนี้ แต่ว่าไม่มีไทยแลนด์แน่นอน แล้วคุณฉีดวัคซีนคุณก็ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ฉีดวัคซีนก็คือประมาณว่าตรวจโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องออก ถ้าคุณมาจากสีเขียวแล้วคุณไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ตรวจโควิด ถ้าฉีดวัคซีนก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนสีส้มก็คือประเทศที่ไม่ใช่สีเขียวและแดง ซึ่งมีไทยแลนด์อยู่แน่นอน ถ้าคุณฉีดวัคซีนแล้ว แล้วคุณอยู่ประเทศสีส้มอย่างเช่นไทยแลนด์ ก็คือคุณก็ตรวจโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แต่ถ้าคุณยังไม่ฉีด คุณจะต้องมีเหตุผลอันสมควรเท่านั้น ถึงจะเข้าฝรั่งเศสได้ ซึ่งไม่ใช่ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียน แล้วก็ประเทศเยอรมนี อันนี้รู้อยู่แล้วก็คือเขาให้คนไทยเข้าแน่ๆ โดยที่ถ้าเราได้ฉีดวัคซีนครบแล้ว ซึ่งไม่มีซีโนแวคก็จะไม่ต้องตรวจโควิดใดๆทั้งสิ้นก่อนเข้า แต่ถ้าเรายังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็คือมีผลตรวจโควิด สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเข้าสู่เยอรมนี แล้วก็มีการกรอกฟอร์มตามลิงก์นี้นะครับ แต่เขามีการคาดหวังว่าเงื่อนไขต่างๆจะมีการเปลี่ยนไปหลังจากหนึ่งกรกฎาคมก็มาจับตาดูกัน แล้วก็กรีซ กรีซก็มีพูดข่าวไปหลายครั้ง กรีซก็คือคนไทยเข้าได้ โดยที่อย่างใดอย่างหนึ่งคือฉีดวัคซีนหรือไม่ก็ตรวจโควิด นี่นะครับเว็บไซต์ของกรีซก็คือมีไทยแลนด์อยู่ในนี้ด้วย ก็โชว์หลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ ต่อมาฮังการีก็ไม่ต้องสงสัยยังเค็มเหมือนเดิม ก็ให้เฉพาะกับ Hungarian citizen เท่านั้นที่เข้าได้ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะต้องมีทางด้านของธุรกิจหรืออื่นๆ อันนี้ของไอซ์แลนด์นะครับ เป็นข่าวดีเลย เพราะว่าจากเดิมที่ให้เฉพาะคนยุโรปเท่านั้น ตอนนี้ให้คนไทยแล้วด้วย ถ้าคุณฉีดวัคซีนครบแล้วก็เข้าไอซ์แลนด์ได้เลย แต่ถ้าเกิดยังไม่ฉีดวัคซีน ก็เข้าได้เฉพาะบางพื้นที่อย่างยุโรปเนี่ยได้แน่ๆ แล้วก็ถ้านอกยุโรปก็คือนี่เลยมีไทยแลนด์อยู่ในนี้ด้วย อิตาลี อันนี้ที่พูดข่าวไปวันก่อนแล้วว่าถ้าเป็นคนจาก อี ยู ด้วยกัน ก็จะไม่กักตัว แต่ถ้าเกิดเป็นเดินทางจากนอก อี ยู อย่างเช่นเดินทางจากไทย ก็จะต้องมีผลตรวจโควิด แล้วก็จะมีการกักตัว สิบ วัน ฉะนั้นถ้าเกิดใครเข้าทางพรมแดน หมายถึงว่าประเทศข้างเคียงก็เข้าสู่อิตาลีได้โดยไม่ต้องกักตัว แต่ว่ามีผลตรวจโควิด อันนี้อ้างอิงจากข่าวที่เคยพูดไป แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับ ประเทศใจดีของเรา เนเธอร์แลนด์นี่คนไทยไม่ต้องตรวจโควิดด้วยซ้ำนะ แล้วก็ยังขอวีซ่าเข้าได้ทั้งท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนได้ตามปกติเลย แล้วก็จากข่าวที่พูดวันก่อนก็คือเขามีการตรวจโควิดให้ฟรี หมายถึงว่าอาจจะเชิงว่าจ่ายไปก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยมาเคลมนะ เอาไม่รู้ขั้นตอนหรอก แล้วก็มีการกรอก Health Declaration Form ด้วย ถึงในนี้จะบอกว่า Passenger จะต้องตรวจโควิด แต่ว่าของไทยเป็นประเทศยกเว้นนะครับ ต้องไปดูในเว็บทางการ แต่ว่าเราเคยพูดข่าวมาหลายรอบแล้ว แต่ถ้าเกิดไม่ชัวร์ก็ตรวจก่อนไปก็ได้ อ่าเนี่ยพูดพอดีเลย ไม่ต้องมี negative test หรือการ quarantine สำหรับประเทศที่ได้ชื่อว่าปลอดภัย ซึ่งจะมีรายชื่ออยู่ ซึ่งมีไทยแลนด์ยังอยู่นะครับ แล้วก็นอร์เวย์ นอร์เวย์ก็ยังคงจิตตกเหมือนเดิม ก็คือยังคงปิดกั้นอยู่ ก็จะอนุญาตเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้น แล้วก็จะต้องเป็น พี ซี อาร์ test ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเข้านอร์เวย์อีกต่างหาก อ๋อเริ่มมีแง้มประตูบ้าง ก็คือจากยุโรปประเทศที่มีการติดเชื้อต่ำก็จะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ประเทศ น่าจะยังให้แต่ยุโรปอยู่ แล้วก็มีการกักตัวด้วยสำหรับไม่รู้เคสไหนนะ แต่สามารถล่นระยะเวลาได้ถ้าเกิดมีการตรวจในวันที่เจ็ดแล้วผลเป็นลบ แล้วก็กรอกฟอร์มออนไลน์ก่อนเข้า อันนี้ของทางการนอร์เวย์เห็นบอกว่า มีเรื่องของการอนุญาตสำหรับ boyfriend girlfriend นะนะ เพียงแต่ว่ามันมาสะดุดอยู่ตรงนี้ว่า boyfriend girlfriend ของคุณจะต้องอยู่ในประเทศเหล่านี้ ซึ่งก็ยุโรปทั้งนั้นเลย รวมถึง ยู เค ด้วย แต่ไม่มีไทยแลนด์อยู่ในนี้เลยครับ ก็รอกันต่อไป ก็เข้ามาดูในหน้านี้ได้ สโลวีเนีย อันนี้พูดไปวันก่อนแล้วก็อนุญาตให้ไทยแลนด์เข้าได้แล้ว แต่วงเล็บการขอวีซ่านี่สิ <laughs> ขอไม่ได้ เพราะว่าต้องขอผ่านออสเตรเลีย ซึ่งยังยังไม่ให้ขอ ฉะนั้นก็ต้องไปขอที่อื่นแล้วก็เข้าทางพรมแดน ในข่าวนั้นบอกว่าถ้าฉีดแอสตราแค่เข็มเดียวก็ก็ไม่ต้องตรวจโควิด ซึ่งอันนี้ต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ลิงก์นี้ แล้วก็สเปน สเปนนี่สถานทูตไทยที่กรุงมาดริดที่สเปนนี่เขาประกาศอยู่ประจำว่าคนไทยได้รับอนุญาตให้เข้าสู่สเปนได้ โดยที่ไม่ต้องมีผลตรวจโควิดเลยด้วยซ้ำ แต่การขอวีซ่าสเปนช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้เชงเก้นนะครับ ก็อาจจะได้แต่สเปนอย่างเดียว สวีเดน อันนี้ได้แน่ๆ แต่ว่าเรื่องของคิวการขอวีซ่าจะค่อนข้างจำกัด นัดหมายมันมักจะเต็มเร็ว แล้วก็ต้องถามกับทาง วี เอฟ เอส อีกว่ายังไงคือมันหมดแล้วหรือแต่ว่าเขารับ walk in วันทำการของ วี เอฟ เอส นะครับ แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายสัก สองพัน กว่า แล้วก็ต้องนัดหมายทางอีเมลก่อนล่วงหน้าด้วย หมายถึงกรณีที่คิวในระบบของสวีเดนเต็ม ก็จะต้อง walk in แทน แล้วก็ต้องให้ข้อมูลทางอีเมลไปก่อน แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้สุดยอดใจดีของเราในตอนนี้แล้ว ก็คือขอวีซ่าทั้งท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนได้เหมือนปกติเลย แล้วก็อนุญาตให้ไทยแลนด์เข้าโดยที่มีการตรวจโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก ฉะนั้นใครจะสตาร์ทว่ามาลงเชงเก้นแล้วไปต่อที่อื่นเนี่ย สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง แต่ว่าถ้าใครจะท่องเที่ยวนี่เกณฑ์การเงินค่อนข้างสูง ต้องมีประมาณร้อยฟรังต่อวัน ถ้าสองคนก็หนึ่งร้อยห้าสิบฟรังต่อวัน แล้วก็ ยู เค นี่ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็คือไทยแลนด์เข้าได้ แต่ว่าถูกจัดอยู่ในกลุ่มสี amber ก็คือเข้า ยู เค แล้วก็ต้องมีการตรวจโควิดก่อนเข้า แล้วก็ต้องมีการกักตัวที่บ้าน ก็คือเพิ่งจะเพิ่มรายชื่อสีเขียว ที่ไม่ต้องกักตัวไปอีก สิบห้า ประเทศ แต่ก็ยังไม่มีไทยแลนด์อยู่เหมือนเดิมนะครับ สามารถเช็คได้จากลิงก์นี้ ที่อ๊อฟพูดไปนี่อาจจะไม่ได้ครบทั้งหมดนะครับ เพราะมันเยอะจริงๆ เราก็ขอเอาแค่บางประเทศนะ ก็ถ้าเกิดประเทศที่เราไม่ได้พูดหรือพูดไม่เยอะหรืออะไรเงี้ย ก็ลองมาเช็คดูได้ เพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็จะมีลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ของทางการอยู่นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆที่ท่องเที่ยวกันแล้ว ตอนนี้สถานการณ์การเดินทางเข้าเป็นยังไงบ้าง ก็แชร์ให้เราฟังได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ